รีวิวลำโพงบลูทูธครับผมเสียงดีมากๆ เบสแน่นนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยมากเลยครับผมลองไปทดสอบเสียงกันนะครับ
ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม
โอ้โหเบสมาเต็มท่านผู้ชม เบสมาเต็มนะครับผม
แค่
โอเค จะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม เป็นยี่ห้อ x6 นะครับผม ท่านผู้ชมครับ เบสแน่นจริงๆท่านผู้ชม เป็นนะครับ x6 นะครับผม TWS นะครับ Stereo นะครับ Wireless Speaker เป็นลำโพงบลูทูธไร้สายนะครับผม ดีไซน์สวยมากๆเลยครับผม นี่อันนี้ก็เป็นปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มปิดเปิดตัวนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกดค้างไว้เป็นกดเพิ่มเสียง แล้วก็กดลบนี่คือลดเสียงนะครับผม ดีไซน์คลาสสิกมากๆนะครับผม เป็นด้านนี้เนาะ ถ้าเรากดตัวนี้หนึ่งครั้งก็เพลงต่อไป ถ้ากดลบก็เพลงย้อนกลับนะครับผม แล้วก็นี้เปลี่ยนโหมดนะครับ มีโหมด FM ด้วย ลองกดค้างไว้นะฮะ
FM mode.
FM โหมดนะครับผม อันนี้กดค้างไว้
Bluetooth mode.
ก็จะเป็น Bluetooth Mode นะครับทำการเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะครับผม อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าชื่อบลูทูธนะครับจะเป็น x6 นะครับผม x6 นะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อไม่ยากท่านผู้ชม แค่กดค้นหาบลูทูธแล้วก็กดเชื่อมต่อแค่นั้นนะครับผม ดีไซน์ขนาดใหญ่เหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ ขนาดใหญ่เหมือนกัน นี่ออกสีทองๆนะฮะ แล้วก็มีความโค้งมนนะครับผม วางก็สวยงามแบบนี้เลย ผมเอาวางแบบแนวราบดู สวยอยู่นะ อันนี้เป็นส่วนของแบบที่ปล่อยเบสออกมานะครับ เหมือนจะไม่มีลำโพง แต่ว่าถ้าปิดตัวเนี้ยเบสจะไม่ออก แต่ถ้าเราเปิดทิ้งไว้แบบนี้มันมีความสั่นได้ทำให้มีเบสมีมิติของเสียงนะครับผม ด้านนี้เป็นลำโพงหลอกเฉยๆ ไม่มีเสียงนะครับ ลำโพงจะมีด้านเดียวคือด้านนี้ที่มีเสียงของมันนะครับ แต่ว่าเสียงมีมิติแล้วก็เสียงดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม น่าจะเป็นยี่ห้อ TWS นะครับผม แล้วก็เป็นรุ่น x6 นะครับ เป็นรุ่น x6 แล้วก็เป็นเวอร์ชั่น 5.0 นะครับผม เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ 1,200 มิลลิแอมแปร์นะครับ เวลาชาร์จอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ นี่มีความดังมากกว่า 80 เดซิเบล นะครับผม ประมาณนี้ 5 วัตต์นะครับ ขนาดลำโพงอยู่ที่ 5 วัตต์ 4 โอห์มนะครับ Wireless Distance เชื่อมต่อได้ไกล 10-30 เมตรนะครับผม น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลนะครับส่วน515 กรัมนะครับผม เชื่อมก็ผ่าน ผ่าน Wireless นะครับ Bluetooth AUX ก็ได้นะครับผม แถมสายมาให้ท่านผู้ชม สายชาร์จนะครับ Micro USB นะครับ แล้วก็อีกอันก็เป็นสาย AUX นะครับ เชื่อมต่อนะครับผม ส่วนสีนะครับมีให้เลือกสีดำนะครับที่ตัวผมรีวิวนะครับ สีขาว สีน้ำเงิน และก็สีแดง แล้วแต่ของที่จะมีในสต็อกนะครับผม ส่วนเวลาชาร์จนะครับ ก็เปิดตัวนี้ออกมา นี่ก็มีเสียบชาร์จนะฮะอันนี้คือ AUX นะครับที่ว่าสาย AUX เมื่อกี้ อันนี้ USB นะครับผม แล้วก็อันนี้ Micro SD card นะครับ แล้วก็นี่ตัวเสียบชาร์จนะครับผม คราวนี้ ดีไซน์สวยมากๆท่านผู้ชมอ่ะไปลองครั้งสุดท้ายอีกทีนึงนะครับ
จะตอกจะย้ำให้จำฝังใจใส่
โอเคท่านผู้ชมขอขอบคุณคลิปเสียงจาก PJ Production ด้วยนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ท่านผู้ชมประมาณ 300 กว่าบาทนะครับคลิกไปดูกันได้ที่ลิงก์ในวิดีโอนะครับผมหรือว่าลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าหากใครได้ทดสอบไปแล้วซื้อไปแล้วเสียงดีหรือไม่อย่างไรก็มาบอกกันด้วยนะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ